สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เรียกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ผมมองไปที่เกม ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ยุโรปอายุไม่เกิน 21 ปี นัดชิงชนะเลิศ คู่ระหว่าง ทีมชาติอังกฤษ U21 พบกับทีมชาติสเปน U21 นะครับ มาดูทางด้านทีมชาติอังกฤษ U21 นะครับ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาได้ด้วยการถล่มอิสราเอล0-3 ความพร้อมนักเตะวันนี้ไม่มีจาคอบแรมซี่กองกลางจากแอสตันวิลล่าที่มีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนามทุกคนนะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-4-2 กองหน้าก็จะส่งแอนโทนี กอร์ดอนคู่กับมอร์แกน กิฟไว้ แดนกลางก็จะมีเอบิล สมิธโร อังเคิล โกเมส เคอร์ติส โจน โคล พาลเมอร์ แนวรับก็จะมีแม็ก อารอน ลีวาย โควิน เทเลอร์ ฮาร์วูด แล้วก็เจมส์ การ์เนอร์ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเจมส์ ทราฟฟอร์ด มาดูทางด้านทีมชาติสเปน U21 นะครับ แชมป์เก่าเมื่อปี 2019 นะครับ ไล่ถล่มยูเครน 5-1 นะครับถือว่าฟอร์มดุมากๆ ความพร้อมนักเตะวันนี้สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าก็จะส่งอาเบล รุยส์เติมเกมรุกด้วยเซคิโอ โกเมส โอยัน ซานเซต โรดี้ กลางรับก็จะมีอเล็กซ์ บาเอนาคู่กับอันโตนิโอ บลังโก แนวรับก็จะมีควน มิรันดา โจน บาเชโก อีตอร์ บาเลเดส วิกโตร์ โกเมส ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาร์เนา เตนัส เรทเปิดออกมาให้ราคาเสมอนะครับ ไม่มีใครเหนือกว่าใคร คู่นี้เคยเจอกันมา 2 นัด เป็นอังกฤษชนะ 1 เสมอกันไป 1 ผมมองว่าด้วยศักยภาพนักเตะของทีมชาติอังกฤษ U21 ที่ดูจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วมาเจอกับสเปน U21 ที่เกมนี้น่าจะเปิดหน้าแรกใส่แน่นอนครับ คู่นี้วัดกันที่ความเฉียบคมของกองหน้าครับ ผมคิดว่าอังกฤษ น่าจะเบียดเอาชนะได้ครับ คืนนี้ให้ตามเชียร์อังกฤษ U21 เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไว้มาแจกทีเด็ดใหม่ สวัสดีครับ